สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ 23 พฤษภาคมค่ะ นักกลยุทธ์ KTAM นำเสนอบทความ US to China Rotation คอลัมน์ KTAM Focus เมื่อวันอาทิตย์ ชี้แนวโน้มการลงทุนนับจากนี้ จีนน่าสนใจกว่าสหรัฐ หุ้นสหรัฐซึ่งเคยสร้างผลตอบแทนโดดเด่นในทศวรรษที่ผ่านมากำลังเผชิญแรงกดดันจากนโยบายเข้มงวดของเฟดเพื่อคุมเงินเฟ้อ จนระดับราคาหุ้นหรือ PE ดิ่งลงครั้งใหญ่ นำโดย Growth Stock กลุ่มเทคโนโลยี ยิวพันธบัตรพุ่ง หุ้นร่วง credit spread กว้างขึ้น ดอลลาร์แข็งค่า สภาพคล่องตึงตัวอย่างรุนแรง 2-3 สัปดาห์ก่อนหน้านี้ จนเริ่มลามถึงเศรษฐกิจจริง กดดันความสามารถสร้างกำไรของธุรกิจอเมริกันเป็นวงกว้าง ดอลลาร์พลิกอ่อนค่าในช่วงสัปดาห์เศษๆที่ผ่านมาค่ะ Dollar Index ลบ 1.74% จากจุด peak 12 พฤษภาคม สภาพคล่องจึงเริ่มกลับเข้าสู่ตลาด สนับสนุนทฤษฎี Peak Hawkishness เฟดโชว์ท่าทีเข้มงวดกว่านี้ยากแล้ว สภาพคล่องกลับมาแต่ยังมี stagflation ต้นทุนพุ่ง demand หด กดแนวโน้มกำไรหมอง ฉุด S&P 500 เฉียดสภาวะหมีเมื่อวันศุกร์ ดัชนีร่วงระหว่างวันจนติดลบเกิน 20% จากจุดสูงสุดประวัติการณ์ก่อน rebound ปิดบวกได้เบาๆ หุ้นจีนบวกสวนสหรัฐตั้งแต่ผ่านจุดต่ำสุด 26 เมษายน ถึงวันศุกร์ CSI 300 บวก 7.76% iShares MSCI China ETF บวก 6.97% ตรงข้ามกับ S&P 500 ลบ 6.56% JP Morgan อัปเกรดวิวหุ้น tech จีนหลายตัวค่ะ รวมถึง Tencent Alibaba เหมยถวน NetEase ผินตัวตัว จาก Underweight เป็น Overweight เพียง 2 เดือนหลังแบงก์ใหญ่สุดสหรัฐเคยบอกลงทุนไม่ได้ โดยระบุว่าความเสี่ยงลดลงแล้ว PBOC ลดดอกเบี้ยระยะยาวแรงกว่าคาด หุ้นจีนพุ่งรับข่าวส่งท้ายสัปดาห์ จีนเพิ่มดีกรีกระตุ้นเศรษฐกิจ พลิกทิศหยวนกลับแข็งค่า หุ้นเด้ง บอนมา พาตลาดจีนคืนชีพ เราชอบทั้งตลาดหุ้นและตลาดเครดิตของจีน เพื่อรับโอกาสฟื้นตัวในช่วงต้นของวัฏจักร ผ่านกองทุน KTA Shares KT China และ KT China Bond ค่ะ KT Luxury IPO 3 วันสุดท้าย มุ่งเติบโตไปกับหุ้นแบรนด์ดังระดับโลก เน้นลงทุนในหน่วยของ Pictet Premium Brands แสวงโอกาสจากธุรกิจสินค้าและบริการระดับบน ลงทุนขั้นต่ำเพียง 1,000 บาท เสนอขาย IPO วันนี้ถึง 25 พฤษภาคมค่ะ ผู้ลงทุนต้องทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทน และความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุนค่ะ มาดูกันถึงการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวันศุกร์กันบ้างนะคะ SET Index ปิดที่ 1,622.95 จุด บวก 1.06% มูลค่าการซื้อขาย 66,204 ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยปรับตัวขึ้นตามตลาดภูมิภาค ปัจจัยหนุนจากธนาคารกลางจีน ลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ลูกค้าชั้นดีหรือ LPR และสบคชุดใหญ่ผ่อนคลายมาตรการเพิ่มเติม ส่วนในฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ 6,748 ล้านบาท และยิวพันธบัตรอายุ 5 ปีปิดที่ 2.39% ส่วนค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวันศุกร์ที่ 34 บาท 29 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ ปรับตัวแข็งค่าจากเปิดตลาดเช้า เคลื่อนไหวตามทิศทางตลาดโลก หลังดอลลาร์อ่อนค่าเนื่องจากตัวเลขสหรัฐออกมาไม่ดี ประกอบกับมีนักลงทุนต่างชาติซื้อพันธบัตรมากถึง 6,000 ล้านบาท ส่วนในฝั่งของเอเชียค่ะ นิกิตลาดหุ้นโตเกียวปิดปรับตัวขึ้น เนื่องจากนักลงทุนเข้าช้อนซื้อหุ้นหลังนิกิร่วงเกือบ 2% เมื่อวันพฤหัส นิกิปิดไปที่ 26,739.03 จุด บวก 1.27% ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดในแดนบวกเนื่องจากนักลงทุนขานรับธนาคารกลางจีน ประกาศลดอัตรา LPR ประเภท 5 ปี ลงสู่ระดับต่ำสุดนับตั้งแต่ปี 2562 เพื่อช่วยเหลือภาคธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ รวมถึงกระตุ้นเศรษฐกิจที่ชะลอตัวหลังได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิด -19 เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดไปที่ 3,146.57 จุด บวก 1.6% ค่ะ ส่วนดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดปรับตัวขึ้นเล็กน้อยในวันศุกร์หลังจากที่การซื้อขายเป็นไปอย่างผันผวน แต่ดาวโจนส์ยังคงปรับตัวลงในรายสัปดาห์เป็นสัปดาห์ที่ 8 ติดต่อกัน ยาวนานที่สุดนับตั้งแต่เดือนเมษายน 2475 ซึ่งเป็นช่วงภาวะเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่ ขณะที่ S&P 500 และ NASDAQ ปิดลบเป็นสัปดาห์ที่ 7 ติดต่อกัน ยาวนานที่สุดนับตั้งแต่สิ้นสุดภาวะฟองสบู่ .com ในปี 2544 ดาวโจนส์ปิดที่ 31,261.90 จุด บวก 0.03% S&P 500 ปิดที่ 3,901.36 จุด บวก 0.01% และ NASDAQ ปิดที่ 11,354.62 จุด ลบ 0.30% ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปปิดบวกในวันศุกร์ค่ะ โดยได้รับแรงหนุนจากหุ้นในกลุ่มปลอดภัยที่ปรับตัวขึ้น ขณะที่นักลงทุนมีความหวังเกี่ยวกับการฟื้นตัวของเศรษฐกิจจีน ซึ่งเป็นคู่ค้ารายใหญ่ของยุโรป หลังธนาคารกลางจีนปรับลดอัตราดอกเบี้ยลูกค้าชั้นดี อย่างไรก็ตามนะคะ ตลาดหุ้นยุโรปยังคงปิดในแดนลบในรอบสัปดาห์ CAC 40 ปิดที่ 6,285.24 จุด บวก 0.20% DAX ปิดที่ 13,981.91 จุด บวก 0.72% และฟุตซี่ร้อยปิดที่ 7,389.98 จุด บวก 1.19%ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักๆ เนื่องจากนักลงทุนเข้าซื้อดอลลาร์ในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย ท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับผลกระทบจากเงินเฟ้อที่พุ่งขึ้น ส่วนทางฝั่งของสัญญาณน้ำมันดิบเวสตลาดนิวยอร์กปิดบวกในวันศุกร์เพิ่มขึ้นมา 0.9% ปิดที่ 113 ดอลลาร์ 23 เซนต์ต่อบาร์เรล โดยได้รับแรงหนุนจากความกังวลเกี่ยวกับภาวะอุปทานน้ำมันที่ตึงตัว ส่วนทางฝั่งของเบรนท์เองค่ะบวก 0.5% ปิดที่ 112 ดอลลาร์ 55 เซนต์ต่อบาร์เรล สัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดบวกขึ้นต่อในวันศุกร์ค่ะ เนื่องจากนักลงทุนได้เข้าซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย ในขณะที่ตลาดหุ้นสหรัฐยังคงอ่อนแอท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับเงินเฟ้อและอัตราดอกเบี้ยขาขึ้น สัญญาณทองคำตลาดโคเม็กซ์สมเดือนมิถุนายนบวก 0.05% ปิดที่ 1,842 ดอลลาร์ 10 เซนต์ต่อทรอยออนซ์ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากในเช้าวันนี้นะคะ และในช่วงนี้เรายังคงต้องทำ Social Distancing แต่ทุกคนก็สามารถทำธุรกรรมลงทุนได้ง่ายๆ ผ่านแอปพลิเคชัน KTAM Smart Trade แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้ค่ะ กับดิฉันวรวรรณ ตินาลา สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ